ภาวะหมดแรงเหนื่อยหรือท้อใจจากการที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำอะไรลงช่องของตัวเองดี ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเหล่าครีเอเตอร์หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ก็สามารถพบเจอกันได้ โดยสาเหตุต่างๆ อาจจะสามารถส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจเราได้ในอนาคตเลยล่ะครับ วันนี้บิวเลยจะมาพูดถึง ห้า สัญญาณเตือนภาวะหมดไฟที่ครีเอเตอร์จะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะสายนะครับ ข้อหนึ่งนะครับภาวะเริ่มต้นของครีเอเตอร์หลายๆ คนก็จะเริ่มจากการเริ่มขาดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์หรือคิดคอนเทนต์ใหม่ๆ ไอเดียเริ่มหมดไปจนต้องใช้เวลากับการทำงานเพิ่มมากขึ้น ข้อสองนะครับเริ่มมีความรู้สึกเหนื่อยหน่าย ไม่อยากคิดคอนเทนต์ไม่อยากถ่ายทำอะไรใด ๆ ถึงแม้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะพักผ่อนมาเพียงพอแล้วก็ตาม ข้อ สาม ผัดวันประกันพรุ่ง ตารางในการทำงานเริ่มแปรปรวน ไม่สามารถทำงานให้เสร็จสิ้นได้ทันเวลา มีการยืดเวลาในการทำงานเพิ่มมากขึ้นไปอีก ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้มันจบได้เร็วกว่านี้ สามารถสังเกตได้นะครับก็คือคอนเทนต์ของเราในช่องเนี่ยเริ่มมีปริมาณที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะหมดไฟที่กำลังเกิดขึ้นในตัวเราได้นะครับ ข้อ สี่ เริ่มมีความรู้สึกว่าผลงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่มีคุณค่ามากพอที่จะเผยแพร่ลงช่องของตัวเองครับ มีการประเมินความสามารถของตัวเองให้ต่ำลง ไม่เหมาะสมที่จะทำสิ่งนี้อีกต่อไป จนเริ่มมีชุดความคิดที่จะพักช่องหรือปิดช่อง และข้อ ห้า นะครับข้อสุดท้าย มีความกลัวที่จะต้องตื่นมาทำคอนเทนต์หรือมีความกลัวที่จะคิดคอนเทนต์ไม่ออกในทุกๆวัน ข้อนี้นะครับเป็นปัญหาที่นอกจากจะส่งผลกระทบต่อผลงานของเราแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเราได้อย่างรุนแรงเลยล่ะครับ ในทางที่ดีอย่าให้ภาวะหมดไฟเนี่ยเข้ามาทำลายสุขภาพจิตของเราดีกว่า แต่ถ้าหากว่าภาวะหมดไฟมันเกิดขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะครับทุกคน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีทางแก้เลย บิวได้รวบรวมวิธีการหยุดภาวะหมดไฟนี้ให้ทุกคนได้ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ โดยเราอาจจะเริ่มต้นจากหาเพื่อนคู่คิด โดยการนำไอเดียจากคนรอบข้างมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ซึ่งเพื่อนคู่คิดในที่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนในชีวิตจริงก็ได้ครับ ลองเข้าไปอยู่ใน community ออนไลน์ต่างๆ ที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ให้กำลังใจกันหรือบริษัทอย่าง เอ็ม ซี เอ็น ที่คอยดูแลยูทูบเบอร์ก็สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ให้เราได้เช่นกันครับ หรือวิธีต่อมานะครับก็คือการใช้เงินแก้ปัญหา การใช้เงินแก้ปัญหานะครับก็จะช่วยแบ่งเบาภาระในการทำงานของเราในส่วนที่เราไม่ได้อยากจะทำยกตัวอย่างเช่น การจ้างเขียนสคริปต์ทำภาพหน้าปก หรือการตัดต่อวิดีโอ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมสำหรับครีเอเตอร์หลาย ๆ คนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากมีเงินเพียงพอเราก็ลองไปจ้างเพื่อลดภาระหน้าที่ในการทำงานของเรา เพื่อที่จะได้มีแรงในการทำคอนเทนต์ต่อไปได้เรื่อย ๆ และวิธีสุดท้ายนะครับก็คือการเว้นช่วงให้ตัวเอง การเว้นช่วงให้ตัวเองที่บิวหมายถึงนะครับก็คือการพักจากการทำ YouTube ชั่วคราว ให้ตัวเองได้ออกไปใช้ชีวิตครับครีเอเตอร์หลาย ๆ คนมักจะจมปลักอยู่กับการสร้างสรรค์ผลงาน จนส่งผลกระทบให้ตัวเองเนี่ยมีภาวะหมดไฟเกิดขึ้น การให้โอกาสตัวเองได้ลองหยุดทำสิ่งนี้ไปสักพัก ให้เวลาตัวเองได้ไปพักผ่อน ได้ออกไปท่องเที่ยวได้ไปใช้ชีวิต และทบทวนความคิดเพื่อรักษาสุขภาพจิตตัวเอง แล้วกลับมาเริ่มทำช่อง YouTube อีกครั้งในวันที่ตัวเองพร้อมก็ยังไม่สายครับ แล้วถ้าเราอยากจะพักลองหาทางสื่อสารกับแฟนๆให้เข้าใจ เพื่อแฟนๆจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงในช่วงที่เราหายไป และเผลอๆเนี่ยเราอาจจะได้กำลังใจ และข้อคิดจากแฟนๆมาอีกเยอะเลยล่ะครับ และอย่างไรก็ตามนะครับภาวะหมดไฟเนี่ยอาจจะเป็นประตูไปสู่การแก้ไขปัญหา และช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัดรูปแบบในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้สมดุลในระยะยาวได้ ดังนั้นเนี่ยทางที่ดีก็อย่าลืม balance การทำงานของตัวเอง และการใช้ชีวิตของตัวเองให้เหมาะสมกันด้วยนะครับ และในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ได้ที่ช่อง YouTube TubeMojo ได้เลยครับ บ๊ายบาย